แต่ว่าวันเนี้ยไอ้เหี้ยยักษ์มันโกนหนวดกู
เออใช่ใช่เขาไม่รู้เรื่องเลยที่รัก
ผมก็เลยตัดสินใจว่าวันเนี้ย ผมจะแกล้งมันคืนผมจะแกล้งมันคืน เขาจะเอามังกี้มันเอาไปขี่ยกล้อไหลแบบสักแบบเป็นทุ่งเป็นทางเลยแล้วก็ลงทุ่งนาแล้วก็คอวิดีโอให้มันเห็นยักษ์กูยืมรถหน่อยกูอยากลองขี่ดูเฮ้ยไปไหนอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กูขอโทษ
แล้วแต่มึงเถอะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเสื้อสายเดียวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วสจนัมเบอร์วันนะครับหรือ อินฟินิตี้แบงค์ นั่นเองนะครับคือคนดูครับคือวันนี้แบบพี่มัน
หน้าโคตรหลิม
หลิมอยู่แล้วไอสัตว์กูโกนหนวดออกไม่ใช่แล้วหรอกคือจริงๆกูไม่ได้อยากโกนหรอกนะหนวดอะแต่ว่ามันมีหมาบางตัวแบบ
เหรอ อุ๊ยใครวะ
มาโกนอะแบบเป็นคนออกคำสั่งอะ
พี่ยักษ์พี่ยักษ์ พี่ยักษ์พี่ยักษ์
กูก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ว่าวันนี้
<laughs>
ไอ้เหี้ยยักษ์มันโกนหนวดกู
เออใช่ใช่เขาไม่รู้เรื่องเลยที่รัก
ผมก็เลยตัดสินใจว่าวันเนี้ย ผมจะแกล้งมันคืนผมจะแกล้งมันคืน เขาคิดว่าเขาจะเอามังกี้มัน
อ๋ออีกคันน้อยๆนะ
เอาไปขี่ยกล้อไหลแบบสักแบบเป็นทุ่งเป็นทางเลยแล้วก็ลงทุ่งนาแล้วก็คอวิดีโอให้มันเห็น
โอ้โห
แต่ตอนนี้มันทำรถอยู่หน้าบ้านเรามาอยู่ที่หลังบ้านของเราอ๋อตายตายตาย เราแอบมาอยู่ที่หลังบ้านของเราแล้วก็ตอนนี้มันกำลังทำรถกันอยู่เว้ยลองซูมไปลองซูมไป เรากำลังทำรถกันอยู่เห็นไหมอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวถ้างั้นเราเปิดวาร์ปเข็นรถมันออกไปข้างหน้าบ้านก่อนเราเดี๋ยวไปถ่ายหน้าบ้านอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสงสัยว่ามึงถ่ายคลิปอะไรเลยเนาะแล้วเราบอกว่ายืมรถมันไปขี่อะไรแบบนี้ไป
อืม
ตาตีนพี่ตามือไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้วันนั้นหัวไปเล่นมันก็ไม่ติด
ยักษ์กูยืมรถหน่อยกูอยากลองขี่ดูอ่ะ
ก็แล้วแต่มึงเอาไปเลย
แล้วมันตาร์ทยังไงอ่ะ
ตาได้
ตาร์ทมือไม่ได้เหรอเนี่ยไม่ติดเลย พูดจริงๆกันเนี่ย
เนี่ยสายเหลือง
เอาหลุดได้ไง
เหลือง
สายสต็อปเบรก
ใช่
อ๋อ
ก็แค่นั้น
เออกูยืมหน่อยได้ปะล่ะ
เอาไปเลย
เฮ้ย
ดูแลรักษาดีๆนะเว้ยรถคันนี้แม่งอะไรหายาก
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่กูแค่แบบอยากลองเอาไปขี่แบบแอคโชว์สาวอ่ะ
มันไม่ใช่ว่าอะไรอะหายากอะไรนะเพื่อนมันเป็นรถจีนที่มันเริ่มผลิตแล้ว
กูอยากไปแอคโชว์สาวแบบมอลั่นมงคลอ่ะ
ได้เลยไป
ไอเกมไปกูเปล่า
ร้อนไปเหรอ
เฮ้ยซ้อนไปดิสองคนมาเลย
มันจะรอดไหมพี่
เดี๋ยวมาขึ้นเลย ขึ้นเลย ไปเลย ไปขี่เล่นดูสาวไปชิวๆไป โอ้ย โอเคครับคนดูเราได้รถมาแล้วพี่มีคอนเทนต์
พี่ไปไหนเนี่ย จะไปไหนเนี่ย คอนเทนต์อะไรพี่
พี่จะแกล้งเฮียยักษ์เอาคันนี้ไปยกล้อแล้วก็ลงทุ่งนาไปเลย
เฮ้ยมันไม่ผลิตแล้วนะรุ่นเนี้ยเอาจริงดิ
ช่างมันเดี๋ยวซ่อมได้แล้วบ้านเราเป็นโรงกลึงทุกคนครับเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งเองว่าทุกคนเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยอยู่แล้วถ้าพังพี่ก็กึ่งใหม่
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าไป โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็มาถึงที่ เรียบคลองเลสซิ่งแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปทางนี้ก่อนครับเฮ้ยทางไหนเนี่ยนี่ไง รถล้อมันต้องยกกันแบบเป็นสไตล์เข้าใจป่ะแบบสไตล์อะอย่างเงี้ย ยกเบรกเลยไหมล่ะ
เอ๊
เอาจริงเบรกได้นะเบรกเลยดีกว่าว่ะเอ้ย what the fuck man ยกคุยกันเมื่อไหร่น้อง ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วเป็นไงแจกเมื่อไหร่
ลีลาดี
พารถมันไปลงนามึงสนใจไหม
สนใจแบงค์ไหนเอาเฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ย ไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่รถมันนะพังคันเดียว
รถนี่ก็จะพัง
ไอ้สัตว์เอ้ยมันพุ่งโดนอันนั้นมา เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
คนดูครับคนดูว่าพี่แอ๊กหรือเปล่า
รักป่ารักเขา
ไม่คือเราก็แบบว่านิสัยดีไงเราก็แบบรักเพื่อนไง
โอ้โห โอ้ยังจะเลี้ยงอีกนะยังจะ
ไปไปไปตามมา นี่คือทาง ไปบ้านสวนของเราเองครับ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เอาดิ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  ไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป แป๊บนึงพี่แบงค์
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอเคคนดูก็ ไม่กูหักแล้ว
หักเลยหักเลย
นี่เดี๋ยวเราขี่ไปเรื่อยๆข้างหน้าใช่ไหมแล้วเดี๋ยวทำท่าเป็นแบบว่าทำรถล้มแล้วโทรหายักษ์
ผมว่าน่าจะล้มจริงอะ ล้มน่าจะล้มจริงอะดู
ยกล้อไปเลยปะล่ะ
เอาเลยเอา
เอายกไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าซ้อมไปก่อน
ไอ้เหี้ย เย็ดเย็ดเย็ด
ถนนมันไม่ดีไหวเบ
เย็ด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 โอ้ขาลากไอ้เหี้ยฝุ่น
โอ้ยโอ้ย ไม่ไป
เฮ้ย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 
ยกล้อไปเลยปะล่ะ
เอาเลยเอา
ยกล้อไปเลยปะล่ะยกล้อไปเลยปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย รถไปไหนมาวะเนี่ยรถไปไหนมาวะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้ำมัน
น้ำมันไหลน้ำมันไหล
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โทรหายักษ์ก่อนเหี้ยรถไอ้ยักษ์มันล้มด้วยคนดู
ดูสภาพ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดฉากก่อนจัดฉากก่อนจัดฉากให้ยักษ์มันตกใจครับเดี๋ยวพี่ขอหามันเนี่ยเฮ้ยมึงเปิดกล้องดิเปิดกล้อง บอกว่าพาทำรถล้มอ่ะ เฮ้ยมันไม่รับสายวะคนดูเราจะเฟลไหมวะพี่ขอโทรหาน้องเกดก่อนแป๊บนึงเผื่อมันอาจจะรับสายแล้วบอกว่าพี่แบงค์รถล้มว่าอย่างเงี้ย มึงหันกล้องมึงหันกล้องเดี๋ยวกูทำรถนอนก่อน
รอดูเขาจะรับไหม
เออ
STSR
ยี่น้ำมันไหล
เฮ้ยเขา เฮ้ยพี่เขาแกล้งเราเปล่าเนี่ยเขาไม่มีใครรับสายเราเลยเอารับแล้วรับ
ฮัลโหลไอ้เกด เอ้ยมึงบุกดูลูกพี่ดิลูกพี่รถล้มไม่บอกพี่ยักษ์ดิ
เออ
รถมันล้มโทรหาพี่ยักษ์ดิ
หาพี่ยักษ์เร็ว
เอารถพี่ยักษ์ออกไปเมื่อกี้แล้วล้มเลยนะ
เออ
เลื่อนดินมือถลอกเลย
กลางป่าเลย เออ
เฮ้ยคนเป็นไรไหม
คนไม่เป็นไรแต่รถมึงอะพังข้างนึงแข้งแตก
แต่ช่างมันยก125ขึ้น
125 ไหนอะ
เออ
หัวฉีดเครื่องบักเถิกมึงไง
เฮ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจกูลื่น
เอา
โอ้ มึงลงเบาไปมึงต้องลงแรงกว่านี้เพื่อน
ได้สัตว์มึงพูดคำนี้เหรอ
อ้าวได้
ไม่ติดแล้วรถอะ
เอา โดนดิพังพี่พังแล้ว
ฟังนะเนี่ย
พังแล้ว
พังแล้ว
เรียบร้อย
กูขอโทษ
แล้วแต่มึงเหอะ
รถ
มึงไม่สนใจรถมึงกูรถมึงไปเผาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะรถมึงไปทิ้ง
คุยโอเคครับผมดูก็มันไม่สนใจรถมันเลยครับกูเจ็บตัวฟรีเมื่อกี้กูพุ่งไปตรงนี้มึงถ่ายทันปะ
ทันดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคครับก็หูเจ็บมือมาดูดิ
โห
เฮ้ยแล้วน้ำมันมันไหลอะถังแตกเพราะมันได้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เออ
สตาร์ทไม่ติดอะ
เฮียท่วมเอ้ยแต่มาอยู่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยใส่เกียร์ด้วย นู่นเลยพี่ นู่นเลย นู่นเลยเอ้
โอ้ ย
ย
ไอ้เหี้ย โอเคคนดูก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้
subscribe กดติดตามไปที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่ช่องผลงานแอปพลิเคชัน @anw10 นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่มีบริการ Membership นะครับไปสมัคร Membership ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะใส่ perk ไว้ว่าระดับไหนนะครับสามารถเข้าถึงระดับไหนของพี่ได้บ้างนะครับก็คลิปนี้พี่ขอตัวไปยกล้อก็ต่อก่อนนะครับเพราะมันมันมากเลยไปแล้วทุกคน
เอ้ย
เฮ้ยกูซ้อม
เอ้ย
โอเค
เอ้ก่อนจบคลิปเดี๋ยวพี่แบงค์จะยกเข้าโค้ง
เย้เย้โชว์
เย้เข้าโค้งเข้าโค้ง
โชว์ไปเอง
เฮ้ยรถมา
เอ้
เฮ้ยเหี้ย
ย เอาไว้
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเข้าโค้งเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเย็ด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 
แต่ทาทา แต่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  เอาของมา